อัยการคดีอาญาศาลกรุงเทพใต้นัดฟังคำสั่งฟ้องคดีนายรังสิมันต์โรมศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์อานนท์นำพาเอกชัยหงส์กังวานสุกฤตเพียรสุวรรณเนติวิทย์โชติภัทรไพศาลนายสมบัติบุญงามอนงค์และนางสาวณัฐฐามหัฒนาเป็นผู้ต้องหากลุ่มคนอยากเลือกตั้งหน้าห้าง เอ็ม บี เค Center ในข้อหายุยงปลุกปั่นเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหนึ่ง ทั้งนี้คณะอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีมูลพอที่จะส่งฟ้องเป็นคดีความได้ภายหลังจากทราบคำสั่งดังกล่าวบรรดากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดได้เดินทางไปยังศาลอาญากรุงเทพใต้พร้อมทั้งยื่นประกันตัวโดยไม่มีหลักทรัพย์ประกันเหมือนกับคดีที่ผ่านๆมานางสาวณัฐฐามหัฒนาหนึ่งในกลุ่มคนดังกล่าวก็เปิดเผยยินดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายและกระบวนการของศาลยุติธรรมซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการพิจารณากันภายในกลุ่มอีกครั้งว่าจะดำเนินการไปในทิศทางใดถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีการประกาศช่วงการปลดล็อกและวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ตาม